พี่ที ดึกมากแล้วอ่ะ ใครมาเห็นเข้าจะดูไม่ดีไม่งามนะครับ
เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่งามเสียหน่อย หรือว่า น้องอยากให้พี่ทำ
พี่ที
น้องก็รอให้พี่มาหาอยู่ทุกคืนไม่ใช่หรือ มิเช่นนั้นน้องคงนอนหลับไปแล้ว
ไม่ใช่เสียหน่อย
น้องช่างใจแข็งกับพี่ยิ่งนัก ใกล้จะถึงคืนวันลอยพระประทีปแล้ว วันเพ็ญที่จะถึงนี้ น้องรติไปลอยประทีปกับพี่นะ
ลอยประทีป คืออะไรเหรอครับ
พี่จักยังไม่บอกแล้วกัน ใบ้ให้แค่ว่าสนุก และคนเยอะมาก
จริงเหรอครับ
ๆรับคำพี่ก่อน
พี่ทีรับคำน้องแล้วนะ
เรื่องสนุกนะ ไวเชียวนะ ไปนอนเถอะ ดึกมากแล้ว
พี่ก็เช่นกัน ฝันดีครับ ไป
นอน